กินนมเบิดเท่าใดลิตรนะฮะกะหัวเป็นมื้อนี้ บ่ สบายดีทักทายสบายดีพี่น้องมาพบพ้อกันมื้อนี้เป็นมื้อพักผ่อนพี่น้อง <laughs> พักผ่อนแบบใดพักผ่อนแบบบ่มีอัน บ่มีทางไปหั้นแหละพี่น้องหลังจากเมื่อวานนี้เนาะไปซื้อสาดถวายวัดกับเอื้อยเนาะมื้อนี้ก็อยู่เรือนพี่น้องอยู่กับ อยู่กับครอบครัวแหละพี่น้อง ก็ มีเวลาพักผ่อนก็ลงมาตกปลาพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ตกปลาหาแนวกินเที่ยงพี่น้องจักสิได้หรือบ่ อยู่ในหนองในอันข้างเรือนนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ได้ยินเสียงโทรโข่งเพิ่นอั่น เพิ่นเตรียมจัดงานคือว่าได้ยินว่าเจ้าแขวงบ่สิลงมา สิลงมาเปิด เปิดหมู่บ้านนะพี่น้องบ้านเรากับบ้านอัน นาดูเนาะนาดูนาจาน กับบ้านเรา ย้ายเมืองพี่น้องย้ายเข้าเมืองอันสองคอนหลังจากที่ว่าเมืองเดิมเรานี่ก็เป็นเมืองไชภูทองเนาะหรือว่าอำเภอไชภูทองบัดนี้ก็ย้ายเข้าไปเมืองสองคอน เพราะว่ามันบ้านเรามันตั้งใกล้กับเมืองสองคอนพี่น้องแต่ว่า อยู่ขึ้นอยู่กับเมืองอันไชภูทองเขาเจ้าก็เลยย้ายย้ายมาเมืองสองคอนเนาะแต่ว่าย้ายบ้านย้ายเมืองนี่ก็เรือนชานก็ยังตั้งอยู่หม้องเก่าหั้นแหละพี่น้องแต่ว่าย้ายในนามซื่อๆมื้ออื่น ก็สิเปิดเป็นทางการเนาะก็มีอัน ผู้ว่าการจังหวัดเนาะหรือว่า เจ้าแขวงเพิ่นลงมา ในพิธีคักแน่ก็เลยแบบกะเกียมอิหยังต่างๆเนาะ เขาเจ้าก็เปิดปักเลอเปิดโทรโข่งเปิดเพลงอยู่ นั่นแหละทุกคนเวียกผู้ใหญ่เพิ่น <laughs> เดี๋ยวเราตกปลาหาอาหารเที่ยงทุกคน สองสามมื้อมานี่ก็อากาศก็เปลี่ยนพี่น้องสลับสับเปลี่ยนกันคือมื้อซืนนี่ ก็คือฝนสิตกลมแรงแรงแต่ว่าบ่ตกพี่น้อง พอดีแต่ลมซื่อๆบ่ตกแต่ว่ามามื้อนี้ก็ยังหนาวพี่น้องยังมีกลิ่นอายความหนาวอยู่จัก หน่อยหนึ่งเนาะยามมื้อเช้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เริ่มแบบเฮยๆไปแล้วอีกจักหน่อยก็เข้าสู่ฤดูร้อนแบบ สมบูรณ์แบบแล้วพี่น้องอันนี้ เป็น เหยื่อปลาเนาะเหยื่อปลาแบบสำเร็จรูปเพิ่นเฮ็ดขาย เขาเจ้าก็เอาห้ำกับบ่รู้อิหยังแหน่พี่น้องมาบดใส่กัน <laughs> ผู้ที่เคยตกปลาอาจสิรู้อยู่เนาะซื้อเอาถุงละ ถุงละสิบพันกีบพี่น้อง ตอนนี้ตกได้เป็นประมาณ คิดว่า สองสามอาทิตย์ก็บ่เบิดส่ำนี้นะ แบบใช้ประหยัด <laughs> จักสิได้หรือบ่พี่น้องมื้อนี้รอลุ้นนำกันเนาะ เมื่อวานนี่เฮ็ดบุญเนาะมื้อนี้ก็มา เฮ็ดบุญคือเก่าพี่น้องหาของอยู่ของกิน <laughs> ฮะ ยัง
ไปยังเลย
ฮะ บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
บอกวันจันทร์เด็ก
เป็นหยังคือบ่ได้เข้าเขาเจ้าสิจัดงานนี่นะ เออ
ใจเมืองลงมา
เจ้าแขวงสิลงมา
อืมมาคอยหน่อย อยากลงไปยังไง
อย่าลิ้นน้ำอย่าลิ้นน้ำมันสิยาก ปลาสิย้าน น้องสาวมาลิ้นน้ำ <laughs> ใส่หน่อยๆ เดี๋ยวเราสิโยนตัวกระต่อนี่ลงก่อนเนาะ
มันใช่ไหม
มันมานเด้อ <laughs> ดึกลงไกลๆแล้วพี่น้องเพราะว่ามันน้องหน่อย อึ๊บอ่า สั้นไว้นี่แหละ ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว โก
คือน้อยแท้ คือตัวน้อยแท้ก็
ลูกมันพี่น้อง <laughs> ก็ตัวหน่อยทำไม
นี่
ปลานวลจันทร์
ปลาปลานวลจันทร์น่ะมีแต่ตัวสำนี้
หน่อยเนาะ
มันมีแต่ตัวสำนี้
เออตัวหน่อยดิ
อ่า
ถึงแล้วพี่น้องโอ้ถึงตัวใหญ่ดิ
ดีนะ
โอ้ย ถึงตัวใหญ่ถึงตัวใหญ่
เชิญเชิญหน่อย
ปลานาคำ อืมอืม ถึงแล้ว สิบรุษว่าไหม
โอ้ยยากแล้ว
ปลาในคำ ไม่ใหญ่ปานนั้น
มันเห็นอยู่บ่
มาพี่น้องมึง ปลาในคำ
บ่เห็นเลยเอ้ย พามันไปใช่ไหม
ฮะ
มันกำลังไข่
มันกำลังไข่บ่ ดราม่าเก่งแท้ <laughs> กำลังไข่เพิ่นว่าป้ามันไปซะเพิ่นว่า
ขณะโอ้นู้ท้องเราเนี่ย
หอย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  อืม อ่ะจับให้ไอ้หน่อย
เห็นเห็นอยู่
อ่าทุกคนปลาในคำ อืมปลาในคำไม่ไข่ ว้าตัวตัวใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ อืมอืมอืม
อุ๊ยอุ๊ยไอ้กอด
สุดยอดสุดยอด
จะตีจะตี
อาถ่ายเอาอายหน่อย อืมทุกคน <laughs> <laughs> ตัวนี้ประมาณประมาณแปดขีด
แปดขีดโอ้ย
มันหนักน้ำไข่มัน
เอาเอาไปตีจริงหัวหน้าไอ้ก็เออตีจริงก็มี
ติดลองเบิ่งบ่
ชิงก็มี
ติดลองเบิ่งเนาะบัดเฮาเมื่อ ประมาณแปดขีดแล้ว โอ้ อ๋อมันสิลงนั่น
กดวะ
เดี๋ยวลุ้นตัวต่อไปอีกทุกคน ก็ทางแท่งนี่
ปลาน้อง
ถึกอีกแล้วทุกคนแต่ว่าน่าสิเป็นตัวน้อย
มันดูโอย
เดี๋ยวถ่ายมันลงแห้งก่อน ปลาตัวสำเก้านี่แหละปลานนจันทร์น้อยแหละ น่าสิเป็นปลานนจันทร์น้อยทุกคน
ไอ้ตัวเอาของเข้าอยู่ ปลาหนวดเอามากิน
ตัวน้อยอีกนะไปเอ้ย
มันได้อยู่
โอ้ปลาตะเพียน อ่ะทุกคน <laughs> ประมาณสามนาทีเหาลงถึงอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้ ปลาตะเพียนเนาะ
มันบ่เห็นสับกล่องเนาะไปเลย
อืม ปลาน้อย ถึงอีกแล้วทุกคน อ้าว อืม มาเห่ายังบัด ปลาตะเพียน <laughs> ตะเพียน ปลาตะเพียน
เอาไปก่อนเอาไปก่อน มือเป็นภาษาไปหาขาว
สวัสดีทุกคน
ไปไกล
เดี๋ยวเราจะให้เมียปิ้งปลาสุกินทุกคน ให้แม่กินแก้วปิ้งปลาสุกิน
ใช่ไหม
อ่าปลาในตัวบักใหญ่เลย แล้วก็มีปลาหน่อยสามตัวทุกคน อันนี้น้องๆเนาะ เอิ้นน้องๆมากินน้ำมื้อนี้ สิกินตำยังไม่มื้อนี้
ตัมมี่
ตำมี่ อ่ะทักทายกล่องแน่
ใครเป็นเชฟ
สบายดีก่อนเร็ว
<laughs>
สบายดีก่อน
สบายดี
ยังเขินยังอายเสือคือกันทุกคนอันนี้ซองไอ้น้องเนาะ แต่ว่าเซฟนะนี่บ่แม่นเซฟโรเลตเนาะ เซฟปิ้งปลา <laughs> อ่า เดี๋ยวปิ้งปลาแล้วเราก็สิตำหมี่พี่น้องตำหมี่กินกับปิ้งปลา อันนี้ปลาในเนาะใหญ่ตัวเดียว
มันบ่ได้ไข่เลยเนี่ย
บ่ขายบ่
แม่น
บ่แม่นเป็ดเนาะ <laughs> ไปไปเก็บบักพริกไปเก็บบักพริกกับบักเล่น
ไป
เผาถาเด้อไม่
เออไง
เอาคู่มาด้วยฮะ
มันคือท่านในตาย
เรือจะสิถือเอาบ่
ถือเอาก็ได้ เอามาทุกคน
ไป
โอ้ยโว้ย
<laughs>
อ่าเผามันถิวใหม่ใช่ไหม
อ่ะก็พริกแล้ววะ
อย่าให้มันใหม่เออ
ให้มันเป็นคนเผาเด้ออย่าให้มันเป็นแนวอื่นเผาคันคนเผามันต้องบ่ไหม้ อ่ะสวนล้างบ้านพี่น้อง สวนข้างๆเฮือนแต่ว่าตอนนี้กิ่งแก้วเพิ่นนอนแล้วกิ่งแก้วนอนอยู่ในเฮือนก็ไม่เฒ่า
ผักบงกับบ่งามบ่งาม
ไปไปเอามักเล่นเพิ่น เอามักเล่นก่อน มันไก่ทางพี่น้องมันเลยขี้ฝุ่นหลาย
อืมเหี่ยวอืม
เหี่ยวก็เอาเลย เพราะว่าเราเอาแต่หมากมันเด้ อืม มักเล่นพี่น้องแซ่บขนาดอันนี้มักเล่นสำหรับตำเนาะ
แม่น
สำหรับตำโดยเฉพาะ
ใส่กับตำ
แล้วมันก็สิมีแบบสองประเภทแบบหนึ่งนะกาบหนาๆนะเวลาเราไปตำมันสิบ่แซ่บ
เขาเอิ้นมะเขือเขือน่ะวะ
แต่ว่าตัวนี้ ตัวนี้แซ่บตัวนี้ อันนี้ผักใบหูเสือ หน่อยน้อยๆอันนี้ตำแซ่บคือหยังนี่พี่น้อง ตำเผ็ดๆใส่บักพริกหลายๆน้ำลายเฮยพี่น้อง
ได้
<laughs> ไปพอแล้วเล่น ยันไก่กินบ่ เอาไว้ก็เน่าถิ่มคือเก่าพี่น้องคันเฮาบ่เก็บเอาคันหมากที่ว่ามันสุกแล้วเต้หมักเผ็ดเอาโลดหมักใดก็
นี่ได้อยู่คุณค่ะ
อืมเก็บไว้แล้วบ่เก็บไว้แล้วก็บ่เอา หลายพี่น้องหมักเผ็ดเราปลูกเองเรา พอบ้านเมื่อไร <laughs> พอบ้านบ้านข่อย
เออ
ก็เจ้ามาร่วมกันเฮ็ดอันจัดงานพี่น้องเตรียมงาน
พริก หมากพริก
เอาพริกบ่
แม่น
คือบ่พริกซะ
จังหวะ คันว่าหมากเผ็ดก็เผ็ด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 
ถ้ามักพริกได้ซะคนเก็บก็ต้องพริกสองสามพริก
คัน
<laughs> จะหน่อยก็ง่ายล้างลงนี่นะพี่น้องได้หลายพริกอยู่ดอกนี่ง่ายล้างลงสวนเฮือนนี่ปะพอแล้ว แคนอุตุอันต้นอยู่ <laughs> มังกรถ่ายดอกมันบัดนี้ถ่ายหมากมันพี่น้อง เฮ้ย ว้ามันหล่นหลายเลยเนาะกองพูนนี่เก็บมาดูไหมเก็บหลายๆเลยเด้อ หมากตัวใดใหญ่ๆเก็บเอาไว้กินสมเฮา กินข้าวกินแล้วแล้วก็ กินข้าวกินตำแล้วเฮาก็กินสมบัดนี้ อ่ะโอเคโอเคไป พอแล้ว อืมทุกคน <laughs> กินข้าวแล้วเราก็กินสมต่ออีก เก็บผักหยังผักเสริม แบบผักมันผักมันบ่พอพี่น้องก็เลยเก็บผักเสริม มันจั่งสิพอ อันนี้ก็ผักกระโดนน้ำพี่น้องแต่ว่าปลูกอยู่โคกก็ยังเป็นอยู่คันเรารดน้ำมันก็มันก็เป็นคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง ผักกระโดนน้ำยอดงามๆอันนี้ต้นหมากมี่ อันนี้หมากถั่วแห่ สุกแล้วไหม ยังบ่ทันได้ฮอดสุกแล้วเนาะหากะวันพุธ หากะฮอดวันพุธยังบ่สุก อ่าพี่น้องยายอันนี้เราต่อยมะฮุง เอาคือได้มะกะทิน
ต่อยมากะทินเนาะแม่นต่อยมาหง
เออ
หรือว่าเอามาหงเลยเลย
เอามะฮุงไปยังจังตำง่าย
เอามาหงก็เอา ใส่ใส่ทั้งมีน้ำเนาะ
อืม ตำมะฮุงซิมี
อืม
ว่า กินนำกันเด้อ
ตำแซ่บ จังว่านี่แหละ
ตำมะฮุงนี่ก็ได้
เซฟปลอมบ่แม่นเซฟแท้
คันตำบ่แซ่บนะก็มาค้อนใส่หัว
เซฟปลอมให้
สำนี้มะกะทินนะแม่นนะ โอ้ยเอามาหุงอีกเอามาหุงอีก มะกะทินกันบ่ดกเนาะมันบ่แม่นยามนา
มันจะเบิดแล้ว กินแต่เกี่ยวเขา
แม่นมะฮุงวันนี้
แม่น ขอได้เด้อบางคงนี่
เต้เจ้าก็ไปยืนอยู่ในกลางมันนะถ้าหับข่อยสิเป็นคนต่อย
เจ้าแล้วไปหับ
เจ้านั่นไปหับจะเป็นแม่ยิงข่อยสิเสียสละให้เจ้า
เจ้าหาน คือใหญ่แท้
หากฮอดวันแม่ยิงวันนี่
บ่มาเอาเทิงหันหมักเทิง
ใหญ่มันจะกินบ่เบิด
ก็ตัวนี้แหละนี่
หมักลุมจะแห้งที่สุด
ตัวนี้แหละ
หมักเทิง
เทิงสุดเลยเนาะ เฮาสิมันสิบ่แตกบ่หนึ่งสองสาม
มากระตาถูเอาค่ะ
กกมันพุ่นเลยสิหักคันต่อยแบบนี้นะ บิดรถ นี่ตกแล้ว
เดี๋ยวเขาสิไปใส่เอา
โอ้แน่นอนขนาด อืมทุกคน หมากเขียวๆนะเขาเอิ้นหมากหงเนาะกลางคืนมากันแนมมาก็มืดอยู่
บ่อัน คนไทยเขาเอิ้นมะละกอ
เออบ้านเฮาเอิ้นหมากหงพี่น้องแต่ว่า
แม่น
กลางคืนมาก็มาส่องมือคือว่ามืดอยู่ <laughs> ไปไปตัวได้เป็ดจ้ะนะ
ข่อยเป็ดข่อยบ่
อืม
มันไปลอยน้ำ
ไปลอยน้ำหมดเลยต้มกินไปยัง เบิ่งเอาพี่น้องผู้ผู้ผู้กวายอู้อันกวายอู้ลาน มันสิบ่พันว่าขี่เครื่องบินผมว่าเหาะบัดนี้ <laughs> ตื่นแล้วพี่น้อง มึนตาโลกอยู่ นอนอีกแล้ว คนขี้ข้านนอนเว้นเนี่ยนะพี่น้องเขาเอิ้นเนาะ คนขี้ข้านนอนยามกลางเว้นอันนี้ อ่าปิ้งปลาพี่น้อง <laughs> สุกเรียบร้อยแล้วเอาแกะแกะใส่กระโตกแล้วเลย
ก็มันที่จี
เดี๋ยวเราซีมึงตำมังหงกันพี่น้อง อืมแบบแนมเห็นซื่อๆกับน้ำลายแตก
มันไม่ฉี่ก็
ซีมทั้งทีมต้องคำยังไง อืม เออโอเคอยู่รสชาติ แซ่บอยู่พี่น้อง
แซ่บอยู่ คือบอกว่าแซ่บโลด
เนี่ยเป็นกินเขาของบ่
อยู่เฮือนก็มี
หืม
หลายกว่านี้อีก
เขาหอดบ่
อืม
เขาหนึ่งเขาบ่
อืม เอามาให้แม่ตัวไหนจักตัวหนึ่ง พอ
ร้อยได้กินหรือไม่ร้อย
ขึ้นมากินแม่หมวย
หาไว้ต่อบ่
หวยหรือไม่
มาเอาตัวใดเอาตัวนี้บ่เอานะเอาตัวใด ตัวนั้น
โอ้ยจะอึดดูกินได้
มาเด้อทุกคนกินนำกัน
มาเลยพี่น้องกินน้ำกัน
เอาหรอ
กินข้าวกินข้าวเพลพี่น้อง <laughs> กินข้าวเพลข้าวเที่ยง
มา
ส่งให้น้อง เอาปลาเมื่อซื่อๆบ่
แม่
กินข้าวหอนตกไปทางนั้นเลย
ข้าวฮ้อนๆมักเล่นเฮ็ดไปได้นี่ เอาแม่บ่กินบ่ล้างมือ ปลาล้างมือใส่กระพุย
ละเงิน อืม
เจ้าหน้าก็รีบเข้ากระพุยเลย อืม
มาแม่ มา
โอ้ยแม่แบบคือ
เขาว่าหมายมันเออ คนแบบพวก ไม่แบบน้องจูบใช่ป่ะ
บอกมันบอกว่าให้บอกให้จูบให้
เนี่ยเหรอ
อยู่ไก่ขอกหมูไม่ว่าไรอ่ะ
คงจะขนาดป่า
เป็นยังไง
เขาป้าว่า เป็นปลาจันทร์เหรอวะ มันเคยในขู่ตัวหนึ่ง เออแม่ยัง
บอกขึ้นมา หึ
ตัวเว้าหยัง
<laughs> เพิ่นจื้อแต่เสียงนี่เนาะ กันเดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวเพิ่นจื้อมันเริ่มฟังเข้าใจแล้วก็ตาเริ่มได้ยินเอ้ยตาเริ่มเห็นหุ่งแล้วทุกคนหูได้ยินตาเห็นหุ่ง
ตัวเว้าหยัง บ่
<laughs> ยิ้มเป็นยิ้มกระป๋อมหน่อย ตา นางกิ่งได้เอื้อยเอื้อยเลี้ยงคนใหม่แล้ว <laughs> อยู่นำเอื้อยใหม่บัดนี้ ม่วนบ่ลูก <laughs> เบิ่งหน้าเบิ่งหน้าคนขี่เปนะมันบ่พับหัวตาบัดนี้
เห็นเลย
อ่ะน้ำกล้องลูกน้ำกล้องอืม อ่ายิ้มยิ้มทักทายผู้ชมหน่อยเอ้า
ยิ้ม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  ยิ้ม
ยิ้มทักทายผู้ชมแหน่ อาบให้รถ ให้ใหม่อันจับยกขึ้นแล้วก็อาบ
อี ว่ามีไผ่เยอะเลย เอ๊ะอะ บ๊ายบาย ไปกันบาย
แม่
คุณดาว
ควรนี่อาบนะ
อืม จากก็หวดแล้วก็หกซื่อๆมันเป็นหยังดอกเนาะลูกเนาะ